ขอเคารพพระเถรานุเถระ คณะสงฆ์เจริญพร อุบาสกอุบาสิกา ต่อไปโยมก็จะได้ มงคลชีวิตอันสูงสุดส่วนหนึ่งก็คือการ ถามตอบปัญหาธรรม กาเลนะธรรมสากัจฉา การ สนทนาธรรมหรือถามตอบปัญหาเป็นมงคล ของชีวิตอันสูงสุดอย่างหนึ่ง ในสามสิบแปด ข้อนี้ถามว่าบางวัดทำไมเณรกินมาม่าได้ตอนบ่าย พอถามท่านก็บอกว่าภาคเหนือให้กินได้ อนุโลมเห็นว่าเป็นเด็ก ครับอาจารย์มหามรชัยจะ ช่วยได้ไหมครับ
บางวัด ทำไม ฉัน
เณรกินมาม่าได้ตอนบ่าย
มาม่าได้ ตอนบ่ายด้วยนะ
ตอนบ่ายครับพอถามท่านก็บอกว่าภาคเหนือให้กินได้ ภาคอีสานกินได้ไหมครับ
ไม่ได้
อนุโลมเห็นว่าเป็นเด็กครับ
ไม่ได้บอกว่าวัดไหน
ครับ
แต่ที่แน่ไม่ใช่วัดดอนนะ
บางวัด ภาคเหนือครับภาคเหนือ
วัด ทำไมฉันได้คำถามนี้ก็อาจจะเกิดจากบุคคลที่ไปพบไปเห็นนะหรือว่ามีการเล่าสู่ ต่อๆกันมา แต่ถ้าหากว่าตามพระวินัยแล้วถ้าหากว่าเป็นภิกษุสามเณร ถ้าถือ ฉันบริโภคอาหารในเวลาวิกาลคือตั้งแต่เที่ยงวันไปแล้วเที่ยงวันไปแล้ว ก็ชื่อว่าผิดพระวินัยถ้าเป็นพระนี่ก็เป็น อาบัตินะ ปาจิตตีโยมอาหารก็คือโภชนะ ที่เป็นข้าวขนมสดขนมแห้งปลาแล้วก็เนื้อ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าแม้กระทั่งพวกนมนะ ทุกอย่างก็จะเป็นนมสัตว์นมถั่วเหลืองนมอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นอาหารเครื่องดื่ม ก็ชื่อว่าเป็น อาหารถ้ากลืนกินในเวลา วิกาลคือหลังเที่ยงวันไปก็มีอาบัติสำหรับพระภิกษุสามเณรก็ ผิดศีลในศีลข้อที่หก ถ้าผิดข้อนี้ก็ต้องทัณฑกรรม แต่ไม่ถึงกับวิบัติจากความเป็นสามเณรนะ แต่ถ้าผิดห้าข้อแรก ก็ตั้งอยู่ในฐานะแห่งปราชิก สำหรับญาติโยมที่รักษาศีล อุโบสถศีลแปด ก็ศีลขาดในข้อนั้นนะ ศีลขาด แล้วทำไมฉันได้ก็คือท่านอยากจะฉันใช่ไหมโยม <laughs> ก็เลยต้องฉันฉันได้ใครจะไปห้ามแต่ว่าถามว่าผิดวินัยไหมผิดวินัยไม่ว่าจะวัดไหนก็ตามก็ตอบว่าถ้าในศาสนานี้แล้วไม่ว่าวัดไหนๆทุกประเทศทั่วโลกในโลกธาตุนี้ภิกษุสามเณรหรือว่าบุคคลที่ถือศีลแปดถ้าสมาทานถือศีลนี้แล้วละเมิดสิกขาบทนี้ก็ชื่อว่าผิดศีลก็ฉันไม่ได้นะครับ
ไม่ว่าภาคไหนๆก็ให้กินไม่ได้นะครับ
ครับ
พระฉันเนื้อเสือที่โยมเอามาถวาย ถามท่านว่าไม่ผิด ถามพระนะครับ หรือท่านก็บอกว่าเกรงใจโยม ผิดหรือเปล่าครับ เนื้อเสือ
เนื้อเสือ เสือนี่อยู่ในสัตว์ต้องห้ามโยม ท่านห้ามห้ามฉันเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาต มีอยู่สิบอย่าง เนื้อสิบอย่าง เนื้อสิบอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างโยม มีเนื้อมนุษย์ ห้ามโยมห้ามพระนี่ฉันเนื้อมนุษย์
เหตุไรห้ามล่ะครับ
ฮะ
เหตุไรห้ามฉันเนื้อมนุษย์
เหตุที่ทรงห้ามเพราะว่ามนุษย์เนี่ยท่านบอกว่ามีชาติเสมอกันโยมถ้าว่ากินมนุษย์ได้นี่โยมจะกล้ามาวัดไหมโยมพระกินได้นี่อาตมาว่าโยมไม่กล้ามาปฏิบัติธรรมวัดเกาะแน่ถ้าว่าพระวัดเกาะกินมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยโยม เห็นพระแนมมาชีวิตเราจะรอดกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย
อันตราย
อันตรายโยม ห้ามมีชาติเสมอกันโยม อืมเราจะน่าศรัทธาหรือเปล่าโยมถ้าพระกินมนุษย์นะเอาโยมเห็นกำลังย่างหัวกะโหลกคนอยู่ มาวัดอาตมาว่าโยมวิ่งป่าลาบแน่ เดี๋ยวท่านไม่พออิ่มท่านจะหันมามองเหลือบ เหยื่อของเรามาอีกแล้ว เป็นไงโยมเปิดป่าลาบเลยนะเรือข้ามน้ำมูลไม่ต้องการแล้วว่ายไปเลยอ่ะมันก็ไม่ก่อให้เกิดศรัทธาในศาสนาโยม มีชาติเสมอกันนะ ต่อไปเนื้อช้าง เนื้อช้างก็ทรงห้าม ที่ห้ามเพราะเหตุไรอาจารย์มรครับ เนื้อช้าง
เป็นพาหนะเนื้อช้างนี่เป็นพาหนะท่านเลยห้ามไว้
เป็นภาณะของพระราชา
ของพระราชา
คือชาวบ้านติเตียนโยมในสมัยก่อนในช้างหลวงของพระราชาตายเขาก็เลยทำมาถวายพระ พระก็ฉันหน้าตาเฉย ชาวบ้านก็เลยตำหนิติเตียนเอานะก็เลยห้าม แล้วก็เนื้อม้า เนื้อม้าก็เหมือนกับเนื้อช้างเหมือนกัน แล้วก็เนื้อสุนัขโยม สุนัขทำไมจึงห้าม
สุนัขก็เป็นเนื้อแซ่บเหมือนกันนะครับว่านะ แต่ท่านก็ห้ามไว้ว่าเป็นปฏิกูลนะสุนัขไม่เป็นปฏิกูล คนส่วนใหญ่ก็ไม่บริโภคกันนะ
ครับ
ปฏิกูล
เอายโสธรทำไมกินล่ะครับเออไม่ใช่ยโสธรสกลนคร
ต้องสงวนชื่อเอาไว้ อันนี้ต้องสงวนชื่อไว้ก็มีหลายที่ด้วยกันนะ
ครับ
ก็อาจจะทั่วโลกก็มีการบริโภคเนื้อสุนัขกันอยู่
อืม
ในประเทศไทยก็จะมีบ้างบางภูมิภาคบางถิ่นตำบล
ก็ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดเดียวนะก็ทั่วทุกถิ่นนะ เป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโยมและอย่างหนึ่งผมเคยเห็นคนที่เขากินเนื้อสุนัขเนี่ย เวลากินกายออกมาเนี่ยโยม เหมือนกินสุนัขเลยอะ ไปไหนหมาก็จะเห่าทีเนี้ยตลอดซอยเลยเพราะรู้ว่า อ่า เวลาเดินผ่านทางเนี่ยหมาเห่าตลอดซอยเลยรู้เลยว่าคนนี้มาโยมเพราะหมามาก่อน อ่า เขาจะเห่าแล้วก็จะกัดเอาได้รับอันตราย
กินกินเนื้อหมูทำไมหมูไม่เห่ามั่งอะครับ
หมูไม่ใช่หมาครับมันเห่าไม่ได้ มันจะร้องอุดอุดอย่างเดียว
ผมก็การนะผมก็นึกไม่ออกว่าหมูจะเห่าอย่างไร
ก็อุดอุดอุดนะครับ
คือเนื้อหมูเนี่ยโยม เราสังเกตว่ามันไม่มีกลิ่นที่ออกมาเหมือนกับเนื้อหมานะกลิ่นมันไม่แรง เป็นปกติธรรมดาแล้วชาวบ้านในสมัยนั้นเขาก็นิยมกินกันด้วยก็ฆ่ากินเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วก็ถวายพระ เมื่อถวายพระก็ไม่มีการเกิดการตำหนิติเตียนถ้าหากว่ามีชาวบ้านในสมัยนั้นเขาตำหนิติเตียนภิกษุกินเนื้อหมูพระพุทธเจ้าก็น่าจะทรงห้ามเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องราวไม่เกิดขึ้นในสมัยนั้นพระองค์ก็เลยไม่ ทรงห้ามนะ ถ้าห้ามกินเนื้อหมูผมว่า
โอ้ยดีมากเลยครับ
นะครับ
ครับ คนไทยจะสุขภาพดีขึ้นเยอะเลยครับ
อันนี้ก็ของใครของมันกันแล้วกันอาจารย์ไปหวงความแซ่บกันนะ <laughs> เอาต่อไปครับเนื้องู ห้ามโยมโยมจะไป คั่วงูสิงงูเห่าหรืองูแมวเซา อะไรก็ตามทั้งหมดห้ามทั้งหมดตระกูลงูทั้งหมดโยมไม่ว่าจะปิ้งจะย่างผัดเผ็ด ห้ามงู
ไส้เดือนได้ไหมฮะไส้เดือน
คงไม่มีใครกินบ้างจานไส้เดือน
มีครับมีเขาเลี้ยงฟาร์มไส้เดือนขายด้วยซ้ำ
ในเรื่องอกัปปิยะมังสะเนี่ยแม้ไม่รู้ฉันเข้าไปก็เป็นอาบัติโยมสำหรับพระนะ ถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นอาบัติทุลใจ ถ้าเป็นเนื้ออีกเก้าอย่างที่เหลือมีเนื้อช้างเป็นต้นก็เป็นอาบัติทุกกฎ แม้ไม่รู้ก็เป็นอาบัติ แต่ถ้าไม่รู้แล้วฉันไปก่อนอันนี้ยังไม่ได้กั้นมรรค ยังไม่กั้นสวรรค์ก่อน แล้วมีต่อมาภายหลังมารู้มาทราบภายหลังมีพระภิกษุหรือว่าญาติโยมมาบอกเมื่อรู้แล้วก็แสดงคืนมีการแสดงอาบัตินะก็ ก็เป็นการแสดงคืนอาบัติ นั่นก็ตอบตามหลักนี้ก่อนนะ
ต่อไปก็เนื้อราชสีห์โยม ราชสีห์พวกสิงโตตระกูลพวกนี้ ที่ห้ามก็เพราะว่ามีภิกษุในสมัยนั้นเนี่ยโยมเข้าไปได้ราชสีห์มาแล้วก็ทำไปถวายพระ เมื่อพระกินเนื้อราชสีห์ไปได้ไปอยู่ป่าโยม ก็ถูกพวกราชสีห์เนี่ย ฆ่าเอาเกิดอันตรายได้พระพุทธเจ้าก็เลยห้าม นะ แล้วก็เนื้อเสือโคร่ง เสือเหลือง เสือดาว และก็ เนื้อหมี เนื้อทั้งสิบอย่างเนี่ยท่านเรียกว่าอากัปปิยะมังสะแปลว่า เนื้อที่ไม่สมควรแก่ ภิกษุแล้วก็ สามเณร นะไม่ควรที่จะฉันแล้วโยมก็อย่าไปทำมาถวายพระนะ แต่ว่าราชสีห์เสือโคร่งเสือเหลืองเสือดาวนี่คงจะหายากโยมแต่สุนัข อันนี้ ยังพอมีแล้วก็ เนื้องู เพราะบางวัดนี่หลวงพ่อชอบโยม เป็นฆราวาสเนี่ย เราต้องการจะฉันผัดเผ็ดงูสิงว่าอย่างนั้นโยมถ้าได้มาเอามาให้พระนะโยมนะว่าอย่างนั้น อย่างนี้ก็มีโยม <laughs> นี่ก็ไม่ควรสนับสนุนท่านนะก็จะเป็นเหตุให้ท่านได้ประพฤติผิด พระวินัย
ขอโอกาสนิดหนึ่งเนื้อวัวนี่ห้ามไหมเนื้อวัว เนื้อวัวนี่ฉันได้ไหมครับ
เนื้อวัวเนี่ยไม่อยู่ในเนื้อสิบอย่างแต่มันมีลักษณะอีกอย่างหนึ่งคือเนื้อที่ห้ามก็คือ เขาเรียกว่าไม่บริสุทธิ์โดย ส่วนสาม ใช่ไหมครับมีอะไรบ้าง ไม่ไม่อะไรครับ
ไม่ได้เห็น
ไม่ได้เห็น แล้วก็
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินข้อสุดท้าย
ไม่ได้สงสัยนะ
ไม่ได้สงสัย
คือรังเกียจ
อย่างนี้บริสุทธิ์โดย โดยส่วนสามคือไม่เกี่ยวกับสามข้อนี้นะโยมถ้าหากว่าได้เห็นว่าเขาฆ่ามา หรือได้ยินข่าวก็ดี นะหรือได้ยินเขาพูดก็ดี หรือว่ารังเกียจโยมรังเกียจแล้วเกิดความสงสัยอย่างนี้ นะ ถ้าไม่เกี่ยวกับลักษณะทั้งสามก็ ฉันได้เนื้อวัว
อ้าวครับนั้นขอบคุณมากครับ